นะคะช้อปปิ้งเสร็จแล้วขึ้นรถนะคะช้อปปิ้งเสร็จแล้วขึ้นรถเลยนะคะ
เอาไก่ด้วย
เอาไก่เอาด้วยป่ะ
ไก่เขย่า
เอาผงชีสค่ะ
ไก่เขย่าชีส
นะคะเดินไปสถานี
ข้าวเหนียว
ได้เลยนะคะ
ชิ้นนี้ก่อนได้นะคะทั้งหมด70นะคะเป็นเขย่าชีสเหมือนกันนะคะ
ก็อดทนไหวไหมคะ
โอ้โหไล่คนเลย เอาอะไรนะ เอาผงชีสเอามันใส่เอาผงชีสนะคะ
เอาไป
ไปไปไป
ลูกค้าบริษัทไทยอินโดนะคะมุ่งตรงมาที่สถานีก่อนนะคะ
แค่จ้าเสียเพียงแค่ปิดกระบอกอากาศเขาบอก
ลงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
นี่ไงไข่ที่นนท์ชอบไง
ข้าวเหนียวห่อละ10 บาทนะคะปลาเค็มนะคะกระบอกละ20 บาทค่ะทานได้ทั้งตัวค่ะ
เขาไม่เอา
แล้วเมื่อไหร่หัวรถไฟจะกลับ
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ไข่ผำตรงนี้ว่าอากาศเย็นไข่ผำแต่ไม่เอาไปทำอะไรกิน
อีกหน่อยแล้วก็ขึ้นเลยเดี๋ยวอะ
มาอะไรรถไฟ
ชิมแม่มะม่วงชิมแม่ไปอีกข้างนึงไปอีกข้างนึงเขาจะพาเราไปทางโน้น
อันนี้เขาจะพาเรากลับ
ใช่ครับลองชิมดูไหมครับไปลองเลยอยากลองลองชิมดูครับ มีจุดนี้จุดเดียวนะครับ มีจุดนี้จุดเดียวอร่อยครับ
ทำเองนะคะทอดเมื่อวานนี้เองค่ะ
หวานนะครับลองชิมดูครับลองชิมดูครับลองชิมได้ครับลองชิมไหม ครับ
แม่มาเดี๋ยวแม่มา
ไม่อยากให้พลาดของอร่อยครับไม่อยากให้พลาดของอร่อยครับลองชิมดูครับลองชิมดูไม่อยากให้พลาด อร่อยครับ
อะไร
มีจุดนี้จุดเดียวนะครับ
นะ
พี่ขอพี่ทานได้หมด
ครับมีจุดนี้จุดเดียวนะครับ
รอ
อืม
ถั่วทอดสมุนไพรครับลองชิมดูได้ครับลองชิมดูได้ครับลองชิมดูครับถั่วทอดสมุนไพรครับไม่อยากให้พลาดของอร่อยนะครับ มีจุดนี้จุดเดียวนะครับถั่วทอดสมุนไพรลองชิมดูได้ครับลองชิมดู
ก็ไป
ครับมีจุดนี้จุดเดียวครับถั่วทอดสมุนไพรครับ
เดินต่อไปเดินต่อไป
ลองชิมดูครับลองชิมดูครับลองชิมดูครับลองชิมดูได้ครับ ยืนคู่กันถ่ายแค่แม่คนเดียวนะ ถ่ายแค่แม่คนเดียวพอ
จะถ่ายรูปหลบที่หลบที่
ช่วยฉันหน่อย
สารโปรดทราบเหลือเวลาเพียง5 นาทีนะครับที่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถ เที่ยวส่งประกาศคุณสิทธิ์ออกจากสถานีเที่ยวส่งนะครับ
ขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผู้โดยสารที่ลงมาทำธุระด้านล่างทำธุระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ผู้โดยสารขึ้นขบวนรถจากหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือเวลาเพียง5 นาทีนะครับที่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถจากเที่ยวส่งประกาศคุณสิทธิ์ออกจากสถานีเที่ยวส่งครับ
น้อยไปแล้วคนมันเยอะ
หน้าสถานี ปั๊มใหม่ยัง อ้อยอ้อย
รถมาจาก
เดี๋ยวขี้เกียจไป
อันนี้กินเลย ทำอะไรเนี่ย
นี่ไงมีที่แขวน
โอ้โห
มีที่แขวนทำที่แขวนไว้ให้ นี่ไงเห็นไหม
อร่อยนะ